มีความคืบหน้าวันนี้ที่ทางพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นจเรตำรวจแห่งชาติประชุมร่วมกับกระทรวงยุติธรรมคุยกับพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิรองปลัดกระทรวงยุติธรรมและก็คณะทำงานที่รื้อฟื้นคดีของครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรที่เรารู้จักในพื้นที่สื่อว่าครูแพะนั่นแหละนะครับประชุมลับกันครึ่งชั่วโมงหลังจากประชุมทางพันตำรวจเอกดุษฎีรองปลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่าวันนี้ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกทั้งสองฝ่ายทั้งตำรวจทั้งยุติธรรมเบื้องต้นแต่ละหน่วยงานก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานรวบรวมข้อมูลต่างๆหลักฐานที่ได้อาจจะไม่ตรงกันเพราะว่าเนื้องานต่างกันต้องไปรอคำตัดสินของศาลขณะที่จเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นยอมรับว่ากรณีครูจอมทรัพย์ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ของตำรวจความเชื่อมั่นที่มีต่อตำรวจนี่ถือเป็นกรณีศึกษา หลักๆต้องไปดูนะครับเพื่อที่จะให้ความยุติธรรมกับประชาชนและเป็นเรื่องที่น่าจะนำไปสู่การปฏิรูปตำรวจ ในส่วนของตำรวจจเรตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าไม่พบข้อบกพร่องในการทำสำนวนคดีนี้พนักงานสอบสวนทำตามหน้าที่หลังจากที่เกิดเหตุก็ไปเก็บหลักฐานเดินทางไปโรงพยาบาลแต่ก็ไม่สามารถสอบปากคำได้เพราะว่าคนที่เขาเจ็บเขาก็เสียชีวิต จากนั้นก็ไปเรียกสอบพยานบุคคลต่างๆจนพบรถต้องสงสัยนำรถส่งมอบให้กับตำรวจวิทยาการตรวจสอบบางส่วนก็ส่งมาที่กรุงเทพคดีชนแล้วหนีจุดนี้ก็เกิดขึ้นจากตัวอำเภอ10 กิโลเมตรด้วยกันการไปจับตัวคนก่อเหตุก็ยากเจ้าหน้าที่ก็สามารถตามจับจนได้นะครับนี่ถือว่าเป็นบทเรียนล่ะครับแล้วก็พูดถึงกันเรื่องของการทำสำนวนเรื่องของการทำงานตำรวจว่าทำครบ 100% อาจจะไม่พออนาคตต้องเกินมาหน่อยเป็นทำ102 ถึง 103% ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้ต้องทำงานอย่าง รอบคอบรัดกุมมากยิ่งขึ้น ส่วนกระบวนการที่พูดถึงเรื่องการจ้างวานให้รับผิดแทนตอนนี้ก็ต้องรอศาลมีคำพิพากษาก่อนถึงจะพูดได้การเดินทางของพยานมาเบิกความที่ศาลจังหวัดนครพนมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้ตำรวจภูธรภาค 4 และก็ส่วนที่เกี่ยวข้องช่วยอำนวยความสะดวกครับ
กระบวนการของการรื้อฟื้นคดีนี้นะครับเป็นบทเรียนที่พวกเราได้ศึกษาในหลายอย่างนะครับเราก็ศึกษาเรื่องการทำงานของคนของเรานะครับของส่วนต่างๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมว่าสังคมให้ความสนใจอย่างยิ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น เรื่องราวที่จะนำไปสู่การดำเนินการในชั้นต่อไปในเรื่องของเกี่ยวกับการปฏิรูปเกี่ยวกับการดูแลตำรวจของเรานะครับแล้วก็จะเป็น อุทาหรณ์ต่างๆให้พนักงานสืบสวนสอบสวนของเราเนี่ยนะครับในการดำเนินคดีต่างๆเนี่ยจะต้องรอบคอบรัดกุมนะครับ การที่เรารวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเท่าที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะรวบรวม ที่เราคิดว่า100แล้วเนี่ยอาจจะต้องเป็น101 102 103
ครับแล้วก็วันนี้นะครับมีคุณมาร์คพิทบูครับหรือว่าคุณณัชพลสุพัฒนะนะครับเป็นประธานชมรมมิตรภาพพิทบู ก็มาพบกับพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิครับมอบเงิน 100,000 บาท ซึ่งเขาบอกว่าเงินตรงนี้ได้รับมาจากประชาชนบริจาคเข้ามาเพื่อช่วยครูจอมทรัพย์ในการต่อสู้คดีนะครับคือจริงๆมีเม็ดเงินบริจาคมาล้าน เศษๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยจะมามอบให้ครบหลังจากศาลมีคำพิพากษาคดีถึงที่สุดแล้วและถ้าเกิดว่าคุณครูจอมทรัพย์เป็นแพะจริงๆเนี่ยจะมอบเงินก้อนนี้ให้แต่หากว่าสืบไปสืบมาแล้วเรื่องมันโอละพ่อคุณครูจอมทรัพย์กลายเป็นแกะก็คือว่าคุณครูก็กลายเป็นคนผิดเหมือนเดิมไหมนะฮะทางคุณมาร์คบอกว่าเดี๋ยวเงินที่บริจาคมาตั้งใจช่วยครูจอมทรัพย์เนี่ยคงจะเปลี่ยนจุดมุ่งหมายฮะจะเอาไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้แทน แล้วก็ทางฝั่งของคุณครูจอมทรัพย์วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยบอกว่าคือตนเองต่อสู้คดีเพียงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ครับ การเรียกร้องความเป็นธรรมในครั้งนี้ไม่ได้หวังเงินทองนะครับแต่ว่าต้องการล้างมลทินไม่เคยคิดต้องการเอาชนะใครแค่ขอความยุติธรรมกลับคืนมาสู่ครอบครัวและตนเองส่วนอีก2วันครับก็จะขึ้นศาลซึ่งถือว่าไม่นานเกินรอครับก็ขอทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการต้องรู้จักอดทนรอรักษาชีวิตสุขภาพไม่ให้เจ็บป่วย ที่ผ่านมาไม่คิดว่าตนเอง จะมีคนมาสนใจมากขนาดนี้แล้วก็มีคนยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือมากขนาดนี้บอกว่าเมื่อก่อนไม่เคยรู้จักคนในกระทรวงยุติธรรมเลยจนวันนี้เรียกว่ารู้จักเป็นเกือบค่อนกระทรวงแล้วนะฮะ
ครับ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่สังคมให้ความสนใจนะครับแล้วก็เรื่องครูจอมทรัพย์นี้ตำรวจก็ยังบอกเลยครับเป็นกรณีศึกษานะฮะ
ครับ